สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ในงานเทศกาลมาฆบูชา นมัสการพระบรมธาตุนาดูน จัดขึ้นณพุทธมณฑลอีสานอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม และงานนี้ยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะจะมีศิลปินมากมาย พร้อมกับคณะหมอลำชื่อดังระดับแนวหน้าของเมืองไทย ในงานนี้ถึง เก้า วัน เก้า คืน ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และข่าวดีล่าสุดก็คือ น้องแอ้มชลธิชา และน้องกีต้าร์นิภาพรก็จะมีคิวงานคอนเสิร์ตในปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ น้องแอมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะหมอลำชื่อดังนะครับ ศิลปินภูไทยในวันเดียวกันนะครับ น้องกีต้าร์นิภาพรในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับมนแคนแก่นคูณ ถือว่างานนี้คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ หากท่านใดได้ไปกราบไหว้นมัสการพระบรมธาตุนาดูนในปี หกเจ็ด นี้ และยังมีอีกข่าวดีของทั้งสองคนนะครับ น้องกีต้าร์และน้องแอม เตรียมผลงานเพลงใหม่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกันอีกในเร็วๆนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ สวัสดีครับ